สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด็ดนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ เลขดับ10ล่างสูตรที่3นะครับผมก็ร้อยครั้งที่3ลบ1คงที่นะครับผม16กรกฎาคม63เป็นสูตรตั้งต้นนะครับร้อยครั้งที่3นะครับลบ1คงที่นะครับ6ออก1เหลือ5นะครับผมก็ได้5เป็นเลขดับนะครับออก92นะครับผมก็หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มาครับผม16สิงหานะครับผม5ออก1นะครับก็เหลือ4นะครับผม4เลขดับนะครับผมก็ได้88นะครับหลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มาครับผม1กันยาครับผม3ออก1เหลือ2นะครับ3ลบ1เหลือ2ก็ได้98หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มาครับผม16กันยานะครับผม9ออก1เหลือ8ครับผมก็ออก57หลัก10เป็นเลข5นะครับเลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มาครับ1ตุลานะครับ8ออก1เหลือ7นะครับผมก็ได้เลขดับเป็นเลข7นะครับออก59นะครับผมหลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มาครับ16ตุลานะครับผม5ออก1เหลือ4นะครับได้4เป็นเลขดับออก38หลัก10เป็นเลข3นะครับเลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มาครับ1พฤศจิกนะครับผม9ออก1เหลือ8นะครับผมก็ได้8เป็นเลขดับออก40หลัก10เป็นเลข4นะครับเลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มาครับ16พฤศจิกนะครับ2ออก1เหลือ1นะครับผมก็ออก46หลัก10เป็นเลข4เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มาครับผม1ธันวานะครับ2ออก1เหลือ1นะครับผมก็ได้เลข1เป็นเลขดับออก84หลัก10เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับ16ธันวานะครับผม9ออก1เหลือ8นะครับผมก็ เลขดับเป็นเลข8เลข ออก70นะครับเลขหลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มาครับผม แล้วก็36 3นะครับผม นะครับก็ได้ ให้เป็น0ออก1ก็คือ10นะครับผม10เอาออก1นะครับผมก็เหลือ9นะครับ ได้9เป็นเลขดับงวดประจำวันที่30ธันวาคม63นะครับเป็นเลข10ล่างนะครับสูตรที่3นะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมก็ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นแค่สถิติทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผมก็ ขอบคุณมากที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม